สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง รถมาส่งของ แต่เช้าเลย
ครับผม สวัสดีครับ
หินครับ
หิน
หินแกรนิต
หินแกรนิต เอามาใส่ตรงนี้นะคะ เป็นคนละทีมกับอันยกของบัดนี้
ต้องย่านครับที่นอน
อืม
ทีมเดิมครับ ทีมเดิม
ค่ะ
ยื่นขาแล้วเส้นเดินนี่การ
ช่างมาวัด เดี๋ยวจะนำหินแกรนิตมาติดตั้งหม่องนี้นะคะ สำหรับรถคันนี้ก็มาส่งของนะคะ แม่หน่อยไปไทยวัสดุค่ะ เมื่อวานเมื่อก่อน สินค้าของที่ซื้อเข้าบ้านนะคะ ของซื้อเข้าบ้านก็มาส่ง ถ้าอีกคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
บ่ คันนี้แหละครับ กลับไปเอาอีก
บ่ คันนี้
ครับ
จากไทยวัสดุนะคะ
เดี๋ยวกลับไปเอาของก่อน
ค่ะ
รอบที่สองเอาที่นอน
ค่ะ
เตียงนอน
ที่นอนกับเตียงนอน มาหน่อย
ครับ ผมน้องเอฟซีของน้องเอฟซีแดงเอฟซีครับ ขอบ่าวโทน ช่องบ่าวโทน ทองคูณแม่น้อยครับ
ทำไมก่อนนะครับ
จ้า
ยังนะนะ สร้างมาไว้ยังนี่
สร้างมาเฮ็ดหยังคะ
งานแกรนิตครับ
งานแกรนิต
ใช่ หินอ่อนหินแกรนิตเป็นเจ้าเดิมมาละ
ลองถามป้านางเบิ่งว่าป้านางสิตอบจังใด
<laughs> ถามช่างต่อละเนาะ เอาบ่ฮู้เด้
คือเพิ่นจะมาวัดขนาดนะครับ หัวสิง
หัวสิงมีอยู่บ่คะ
เดี๋ยวเอาท็อปมาใส่แล้วก็แล้วแต่เขาจะเอาอย่างมาใส่
สิตั้งแล้วก็
อ๋อ
อ้าปากจังซี่เลยเด้
โอ้ยบักอบังว่ามัวแฮง
แผงข้อพึ่ง เคยเห็นบ่
สิง
หัวสิง สิตั้งนี่ล่ะมองนี่ล่ะแล้วก็อ้าปากหายนะยิงแขว
อืม อืม
อ้าปากอ้าปากรับเงิน
อ้าปากไปขาบเงินขาบทอง
รับทอง
อาบังว่าอาปากยิงแก้ว
ยิงแขวอ่ะ
คันอ้าปากหายก็หิวเมีย
แบบนี้นะ นี่ล่ะก็เอิ้นหัวสิง เดี๋ยวละนางถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาหัวสิงแบบใดไหม
สิมีคนเอามาให้บ่ หรือว่าไปซื้อเอง
ซื้อเองเหรอเนาะ ไปเสียเอามาให้
ทาง22มันบอก
ค่ะคันนั้นก็
เออเพิ่น มันบ่ได้
กลับไป
ว่า
รับของ
แผ่นนี้มันบริษัทเอาถ้าเอาหนีเอามันได้ฉากเลย วันนี้ทำมือคางนี้ยืนขึ้นคางนี้ยืน2เส้นกับโบเป็นอย่าง
35 คือ
กลับไปรับของมาอีกรอบนึงค่ะ จากไทยวัสดุ
ช่างก็มา
35 คือมันจะสิ้น
วัดนะครับที่นี้ เพื่อที่จะ
มีหาเครื่องมี2เส้นเอาพอกัน
ไปตัดนะครับ ไป แกนนี้นะครับ ตัด วัดขนาดนะครับ ตัดแล้วจะนำมาติดตั้ง เนื่องจากว่า ส่วนนี้ มันต้องโชว์ความสวยงามนะครับ มันอยู่หน้าบ้านโชว์ความสวยงามถ้าทาสีแบบนี้ไว้มันก็จะแบบนั้นนะเดี๋ยวก็ลอก
เอาบังว่ะ มาบอกใกล้ๆนี่
เดี๋ยวก็ลอกนะครับ ก็เลยต้องติดแกนนี้นะครับ
เออ มาบอกใกล้ๆสิได้บ่ต้องเว้าสองคน
คล้าย คล้ายกับไปในครัวนะครับเป็นเคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับ แบบเดียวกันครับ
40เครื่อง
แต่ว่าตัวนี้เฮาสิมาลุ้นอีกตัวนึงไหน
เฮ้ยเอาขาเลย
ลุ้นว่า
ว่าสิเป็นสีใด
40 เครื่องหนึ่งครั้งละเส้นเครื่อง
สีขาวแหล้ว
เออสีเพื่อนเขียนเลย
ว่าเพิ่นสิเอาแกนนี้สีใดมานะครับเฮามาลุ้น
สีอะไรคะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอันนี้บอกเพิ่นที่
สีแดง
สีแดงเราบอกแล้วเราบอกออกมาแล้ว
ให้ FC ลุ้น
สีแดง
ให้ FC ลุ้นนะนั่งไปบอกเพิ่นหยัง
บ่
ตัดออกตัดออก
อุ้ยคนอุตส่าห์ว่ารอลุ้นรอลุ้น
<laughs>
FC เพิ่นสิได้ลุ้น ไปบอกกับเมิดเลย FC ว่าบ่ได้ลุ้นสัตว์
สีแดงเราบอกแล้ว
ดึงมาครับพี่
บ่ทันละ
ปะนางนี่บ่ฮู้หลักการทำคลิปเลย
ดึงมา
สิไปเฉลยให้หมดในคลิปเดียวมันสิถ่ายคลิปหยังต่อไป
เรามารอลุ้นกันว่าจะเป็นสีอะไรจังซี่บ่
เสียงบ่ได้
แม่น FC ก็โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาเบิ่งมาเบิ่ง
เสียงมันอยู่จ้ะ
มาเบิ่งสีหยังนั่นเห็นบ่ FC เขาก็สิได้ลุ้นตัว
บางที
ไม่ทันละ
บ่พอใจมันมาเสนอขึ้นเปลี่ยนเพิ่นดอกเอาของเฮามันได้สาม
โอ้ยปะนาง
ไม่ได้สายดีเลยจ้ะ
นี่นะครับ
เออนั่นนะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าสีอะไรนะครับ ปะนางบอกว่าสีแดงแดงแบบใดบัดนี้เอ้า
เออบ่ได้ซื้อเฮาเอง ต้องบอกว่าเฮา
เราจะมาดูว่าแดงแบบไหน
แดงแบบเลือดแดงแบบ แปดแดงแบบค่อยๆแดงพอสำนึง
อืม
แดงพอเฮิมๆหรือว่าแดงแบบสุกๆ
อืม มื้อนี้ก็มาเบิ่งคลิปให้ทีมหลังบ้านแหน่เด้อค่ะ อีหล่าบ่อยู่ กลับมาเบิ่งให้แหน่เด้อ เบิ่งทางพุ่นพอแล้วกลับมาเบิ่งทางพี้ให้แหน่
ตอนนี้ป้านางกำลังอ้อนวอน FC ครับ เพราะว่ามื้อนี้อีหล่าบ่อยู่นะครับ อีหล่าบ่อยู่กะ FC กะเข้ามาเบิ่งแหน่เด้อครับว่า ความเคลื่อนไหวทางบ้านมีหยังเคลื่อนไหวแหน่ ล่าสุดนะครับ มีของมาส่งนะครับ
บักหลายหนึ่ง
ล่าสุดมีของมาส่งครับ
แล้วก็มีช่าง
กับอีช่างนี่ล่ะเพิ่นมาวัดหาตัวเลขนะครับ
เครื่องพอแล้วเลย เอาหนีมันเลย
หาตัวเลขแบบใด
เอาวัดบ่หาตัวเลขสิหาหยังกะซั่น
ทางขึ้นบันไดบ้านต้องมีตัวเลขใช่ไหม
เพิ่นมาวัดหาตัวเลข แล้วเพิ่นก็จดตัวเลขลงใส่กระดาษ แล้วเพิ่นก็นำตัวเลขนั้นไปวัดใส่หิน แล้วก็ตัดมา
เอามาติดตั้งมื้อนี้บ่คะ
คาดว่าครับ
ค่ะ
คาดว่าพุ้นละ ค่ำๆ พุ้นละ
ค่ะ
บอก FC เลย อย่าฟ้าวไปไส
FC รอลุ้น
ง่วงก็อย่าเพิ่งนอน หิวข้าวก็อย่าเพิ่งกิน ถ้าเบิ่งคลิปก่อนว่าซี่
มันสิปานนั้นอยู่บ่ คนเฮา
เอา แล้วเฮาต้องลุ้นอีกเด้ นี่ ช่างเกตจำปีนี่ยังบ่ฮู้เลยสิเข้าบ่เข้านี่
อันนั้น 4 โมงแลงก็ยังเข้า
เออ เพราะว่าตอนนี้เขาเข้ามาเขาเฮ็ดได้แค่แกะแบบ แกะแบบคานออกแล้วก็เตรียมขั้นตอนต่อไปไง เขาเฮ็ดอย่างอื่นบ่ทันได้ เพราะว่าปูนมันยังแห้งบ่ทันดี เฮาสิขึ้นเทพื้นเลยก็บ่ได้ เพราะว่าปูนมันแห้งบ่ดี เดี๋ยวมันสิพัง มันสิถล่ม
โอเค
เฮาต้องรอเวลา เพิ่นก็เลยใจเย็น เพิ่นก็เลยบ่เข้าไง โอ้ย ฝนก็บ่ตก เพิ่นสิว่าติเนาะ จ่มติบัดนี้ โอ้ย บัดมื้อ
มื้อฝนตก
มื้อฝนตก มื้อสิเข้าไปเฮ็ดงานฝนก็ตก บัดมื้อบ่ได้เข้าฝนก็บ่ตก เพิ่นสิว่าติ วันนี้นะครับ เป็นวันพุธที่ 7 แม่นบ่ วันพุธที่ 7 สิงหาคมนะครับ วันนี้พุธที่ 7 นะครับ
แล้วเป็นหยัง
เรามาลุ้นกันนะครับว่าช่างเพิ่นวัดขนาด นี่คือขนาดหัวสิงนะครับ
เลข
ขนาดหัวสิง
เลขหยัง เลขหยัง
แล้วแต่มักครับ
เลขหยัง 405 เหรอ
บ่ พุ่นเบิ่งทะเบียนรถคันขนของมาพุ่น ทะเบียนรถคันขนของมา คันขนของมาส่ง
เดี๋ยวเขาก็กลับมาอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดู
เบิ่งเลยทะเบียนรถคันขนของมาส่ง มื้อแลงไปเที่ยวพั ทศลาว
<laughs> หวยเล่าบ่
เกี่ยว
บ่
เออเว้าให้มัน
เขาหาเว้าคำนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวจะมีการคืบหน้าอีกนะคะ เดี๋ยวรถก็สิมาส่งของอีกรอบค่ะ
อันนี้บ้านมันคือกัน
เฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยว เว้าแล้วก็ได้ ข้าแต่ถ่าย บ่มันไปถ่ายข้างในแล้ว นี่ค่ะ นี่เป็นของที่แม่หน่อยไปซื้อวันนั้นนะคะ ก็มีประตูค่ะ มีประตูนะคะ มีประตู มีบานประตู มีปั๊มลม แล้วอีหยังนี่ อันนี้อีหยังนี่ เดี๋ยวได้เห็นกันค่ะ เดี๋ยวได้เห็นตอนเพิ่นกลับมา เดี๋ยวเพิ่นก็แกะให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวแกะแล้วเปิดให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นมา คือรอสินค้ามาส่ง 2 วันนะคะ ไปสั่งมื้อนั้นล่ะ มื้อที่เพิ่นไปไทยวัสดุ เหลืออีกคันหนึ่งค่ะ รถมันกลับไปรับอีกสินค้าที่นอนนะคะ ที่นอนนะคะ เดี๋ยวไปรับอยู่จากไทยวัสดุค่ะ แล้วเราก็จะมาแอบดู แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนดีดีน่ารัก เขาถ่ายอีหล่าไปเบิดละ ดีดี ดีดี นี่สิใหญ่เร็วแท้ โตไวมากค่ะ ลูกดีดี เดี๋ยวมาลงคลิปให้เบิ่งอีกนะคะ มีความคืบหน้าอะไรเข้ามาในบ้านน้องบ้างนะคะ วันนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำแน่ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ทีมหลังบ้าน FC แก๊งสี่ขานะคะ โตไวมากเด็กๆ <laughs> สีขาวกินนมแบบดุดันมาก <laughs> ไผกินอิ่มก็ไปนอนโคโลเคเลอยู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดีดี ดีดีหลับแล้วเพลียจัด สวัสดีค่ะ